สวัสดีครับ ชาว Seven Knights 2 Server Global ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะไปพูดถึงในส่วนของทรัพยากรนะครับ ที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับ ควรจะเตรียมตัวเอาไว้ เพื่อรองรับนะครับ patch ในอนาคตที่จะเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในอีก 2 สัปดาห์นี้นะครับ จะมีการอัปเดตครบรอบ 1 ปีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเดตระบบนะครับ พัฒนาระบบใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผมขอไปเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็ระบบแรกนะครับที่เป็นระบบที่คิดว่าน่าจะเข้ามาเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะเข้ามาในส่วนของ อัปเดต 1 ปีนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของเครื่องประดับช่องที่ 4 ครับ เครื่องประดับช่องที่ 4 นะครับ เป็นตามชื่อเลยครับผมก็คือเราจะสามารถใส่ประดับได้ 4 ช่องนั่นเอง แต่ว่าช่องที่ 4 เนี่ยนะครับจะต้องใช้เครื่องประดับพิเศษนะครับที่เป็นอันใหม่นะ โดยการสามารถเอาของเก่านะครับมาอัพเป็นประดับช่องที่ 4 ได้ ประดับช่องที่ 4 เราจะเรียกว่า off นะครับผม แต่ว่าผมไม่อยากจะใช้คำว่า off เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะไปสับสนกับคำว่า off off ที่แปลว่าเสริมเวทเสริมแผนอะไรพวกนี้นะครับอ่ะประดับช่องที่ 4 นะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 สาย 3 ระดับนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสายโจมตีนะครับ สีแดง สายป้องกัน สีน้ำเงิน แล้วก็สายเลือดนะครับ สีเขียว ตรงนี้เนี่ยจะได้ stack นะครับตามสายเลย 5% PVP เท่านั้นนะครับ โดยเราจะใช้ ผลึกความทรงจำที่ถูกลืมนะครับ เม็ดใหญ่ 1 เม็ดนะครับ รูนแดงนะครับ 3,000 เศษนะครับกิกันเทอุสอวาแลนซ์นะครับ หรือว่าลิซเดียนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง 10 ชิ้นนะครับผม รวมกับเงิน 1 ล้าน จะสามารถสร้างนะครับประดับช่องที่ 4 ระดับแรกออกมาได้ โดยระดับนะครับจะแบ่งออกเป็น 40 50 60 ตอนที่เกาหลีเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้แบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ ไม่แน่ใจว่าของเซิร์ฟเราจะเข้ามาแบบซอย 3 ระดับเลยไหม เพราะว่าตอนนี้ได้มีการอัพขยายเพดานเป็นเลเวล 60 รออยู่แล้ว จึงเป็นไปได้ว่าจะอัพแบบ 3 ระดับเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมี 40 50 60 ตัวนี้คือ 40 นะครับผม ประดับช่องที่ 4 สามารถใส่ได้ตามเลเวลเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเลเวลไม่พอจะใส่ไม่ได้ ไม่สามารถเอาประดับเลเวล 60 ไปใส่กับตัวเลเวล 50 ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะจำเป็นต้องเตรียมประดับนะครับ ขั้น 40 ขั้น 50 แล้วก็ขั้น 60 เอาไว้ เพื่อสามารถใช้งานได้กับตัวละครที่เพิ่งเข้าเกมมาได้ทันทีด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่ง นะขั้นแรกใช้ของตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะสรุปของทั้ง 3 ขั้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหลาย step นะครับ อันนี้ต่อมาขั้นที่2นะครับขั้น 50 พอเรา craft อันนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ช่างนะ ให้เรานะครับเอาไปผสมกับเครื่องประดับนะครับ บวก 20 นะครับผมสมมติว่าเรามีเครื่องประดับบวก 20 นะครับ 1 อันเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาประดับบวก 20 นะครับที่เป็นประดับ2แสงนะครับแดงบวกบวก 20 ยกเว้นประดับผนึกนะครับประดับผนึกใช้ไม่ได้นะประดับคริได้ประดับเตะได้นะครับอมตะใหม่ได้นะครับผมบวก 20 บวกกับเยนรี่นะครับหรือว่าหยดแดงอีก 1,000 รวมกับไอ้ประดับช่องที่ 4 ขั้นแรกเมื่อกี้นะครับแบบนี้นะครับผมใส่เข้าไปมันจะออกมาเป็นประดับขั้นที่ 2 ซึ่งประดับขั้นที่2เนี่ยยังมี off 5% เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมคือมี option ของเครื่องประดับแดงบวกเข้าไป มันก็คือว่าเท่ากับว่าเราสามารถใส่ประดับแดงบวกได้ อีกช่องหนึ่งนั่นเองทำให้เราสามารถไปประยุกต์ใช้เซต3หรือว่าเซต2 2ได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกกับผู้เล่นนะครับโดยที่ option ของประดับแดงบวกยังเหมือนเดิมนะคือเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอัปเกรดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราจะมี option 5% จากประดับขั้น 40 เพิ่มเข้ามาถ้าเป็นสายป้องกันก็ได้ป้องกันสายเลือดก็ได้สายเลือดนะครับตามนี้โดยพื้นฐานแล้วเพื่อนๆควรทำระดับนี้ให้ได้นะครับต่อมาครับเป็นขั้นสูงสุดหรือว่าขั้น 60 ใช้กับตัวละครเลเวล60 เท่านั้นเราต้องเอาขั้น 50 เมื่อกี้นะครับ1อันมาใส่ก็คือที่เราทำเมื่อกี้แหละขึ้นมาเป็น 50 แล้วใช่ไหมเอา 50 มาทำต่อโดยการรวมกับหยดแดง 2,000 นะครับแล้วก็ยัดเงินเข้าไปอีก 20 ล้านนะครับผมมันจะได้เป็นเครื่องประดับช่องที่ 4 ระดับ 3 นะครับก็คือขั้น 60 นั่นเองขั้น 60 นี่นะครับจะได้ stack เวอร์มากก็คือยังมี 5% ของเดิมอยู่นะครับแล้วก็บวกทุกอย่างไปอีก 10% โจม 10 กัน 10 เลือด 10 นะครับรวมกับ stack เดิมอีก 5% เป็น 15% ถ้าเป็นสีฟ้าข้างล่างก็จะเป็น 15% ถ้าเป็นสีเขียวข้างล่างสุดก็จะเป็น 15% แทนแบบนี้นะครับ option เครื่องประดับแดงบวกยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะอันนี้คือการทำเครื่องประดับช่องที่ 4 นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันต้องทำทั้งหมด3 step นะครับแล้วก็ใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับโดยที่ผมสรุปไว้แบบนี้คือสายโจมตีสายป้องกันแล้วก็สายเลือดนะครับเพื่อนๆสามารถ cap หน้านี้เอาไว้ดูได้ใช้เศษกิกันทิอุสนะครับอวาแลนหรือว่าลิซเดียอย่างละ10นะครับอย่างละอย่าง1 10 อัน ผลึกความทรงจำ1อันนะครับ rune 3,000 แล้วก็ทองนิดหน่อยนะครับผมค้าเป็น40เอา40ไปรวมกับหยดแดง 1,000 กับประดับบวก20นะครับกลายเป็นเลยว่า50 50ผสมหยดแดงเข้าไปอีก 2,000 นะครับแล้วก็เงินอีก20 ล้านนะครับกลายเป็นเลเวล60อันนี้คือประดับช่องที่4นะครับเพราะฉะนั้น rune คิดว่าตอนนี้เพื่อนๆน่าจะยังใช้ rune ในการอัพในส่วนของระบบอัญมณีรวมถึงพลังศักดิ์สิทธิ์หน้าที่4อยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาเหลือ2สัปดาห์เก็บซะนะครับ <laughs> ใช้ rune เม็ดละ 3,000 นะครับเพราะฉะนั้นประดับ1ช่องใช้ 3,000 4 ช่อง 12,000 8 ช่องก็ 24,000 นะครับอย่าลืมมี PVP แล้วก็ PVE ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มเก็บ rune รอได้แล้วนะครับรวมถึงในส่วนของเศษ dungeon นะครับกิกันเทอุสอวาแลนซ์แล้วก็ลิซาเดียด้วยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของระบบแรกนะครับซึ่งผมขอไประบบอื่นต่อเลยซึ่งระบบอื่นเนี่ยนะครับไม่มั่นใจว่าจะมีการนำเข้าเมื่อไหร่แต่คิดว่าภายใน3เดือนนี้ก็คือหลังจากนี้ไปพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยแถวๆนี้นะครับจะเอาเข้ามาหมดแล้วนะครับ ผมขอไล่ใกล้ๆก่อนเลยละกันก็คืออันนี้คือในส่วนของ ตัวละครเทพเจ้านะครับ ตัวละครเทพเจ้าเนี่ยจะมีการใช้หินวิญญาณใหม่ในการซื้อเศษตัวละครนะ มันใช้เศษหินวิญญาณเดิมนะครับครับขึ้นมาเป็นเศษหินวิญญาณใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าใครเก็บเศษตัวละครครบแล้ว60 แล้วไม่ต้องซื้อนะครับ ให้หยุดเลย แล้วเก็บเป็นเศษหินวิญญาณแบบดิบๆ แบบนี้เอาไว้ มันจะสามารถเอาไว้ใช้ craft หินวิญญาณเทพเจ้าได้ในอนาคต บวกกับเงินนิดหน่อยนะครับอ่ะต่อมาครับหินวิญญาณเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมใช้หินวิญญาณดิบๆนะครับเหมือนเดิม รวมกับ elixir นะครับแดง elixir แดงน่าจะเก็บยากหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะยังทำกันไม่เสร็จเนาะไม่เป็นไร อันนี้น่าจะยังไม่มาเร็วหรอกนะครับหินวิญญาณบวก elixir แดงนะครับจะกลายเป็นหินวิญญาณแบบใหม่ หินวิญญาณแบบใหม่อันนี้นะครับเอาไว้ทำอะไร แต่ก็ไม่แน่ระบบนี้อาจจะมาเร็วก็ได้นะ
어 머,
หินวิญญาณแบบใหม่นะครับเอาไว้ใช้ซื้อหินวิญญาณธรรมดาตัวแดงบวกนี่แหละนะครับแต่ว่า
아이템 좀 바꾸 셔야겠 다. 잠깐 구경 좀 하고 가 요.
มันจะเป็นการที่ตัวเกมเนี่ยนะครับปลดล็อกการซื้อเศษแดงบวกแล้ว เมื่อก่อนเราสามารถซื้อเศษแดงบวกได้แค่วันละเศษใช่ไหมครับ อ่ะวันละเศษมันค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับมันจะมีหินวิญญาณตัวนี้มา ซึ่งหินวิญญาณตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเอาไป craft เมื่อกี้นะครับ craft เสร็จคุณสามารถมาซื้อได้แบบ unlimited ต่อเดือนได้เลย คือคุณสามารถปั่นเลเวลตัวแดงบวกได้เร็วมากๆ แต่ว่ามันก็จะมีขีดจำกัดในเรื่องของการผสมเมื่อกี้แหละ ว่าผสมในเดือนละกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ เรื่องที่2นะครับที่ ทุกคนควรจะเริ่มเก็บทรัพยากรได้แล้ว ถ้าคุณอัพเสร็จแล้วนะอัพเลเวลเสร็จแล้ว แต่ถ้ายังทำเลเวล60 ไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ระบบนี้เดี๋ยวมันมามันก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ไม่ได้กระทบมากนักนะครับ ค่อยๆทำก็ได้นะ ทรัพยากรที่2นะครับ หินวิญญาณนะครับควรเก็บเอาไว้นะครับ ต่อมาครับ ระบบขัดของรักนะครับ หรือว่าข้ามขีดจำกัดของรักนั่นเอง ใช้หินวิญญาณอีกแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้หินวิญญาณ 400 มันเทียบเท่ากับการซื้อเศษตัวละคร 20 เศษ ในการทำของรัก 1 ชิ้น แต่ว่าตัวเกมไม่ได้ใช้ของรักในการขัดของรักแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับระบบอื่นๆนะ เช่นอาวุธเอาอาวุธเดียวกันมาขัดไม่ใช่ ของรักจะใช้ทรัพยากรใหม่เป็นทรัพยากรแบบกลางๆนะครับ สามารถเอาไปขัดอะไรก็ได้ เป็นขวดน้ำยาขัดของรักนะครับ ใช้ผลึกทำลายล้าง 1 ชิ้นเม็ดใหญ่นะครับ ก็ทยอยเก็บได้แล้ว ใครที่มีของรักครบแล้วก็อาจจะเก็บไว้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำ ของรักสีฟ้าใส่ทั้ง ID ก็ได้นะครับ ยกเว้นคนที่แข่งค่าพลังจริง ค่อยทำแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้แข่งค่าพลังแบบ top 100อะไรเงี้ย ก็เริ่มเก็บเป็นผลึกเม็ดใหญ่เอาไว้นะครับ รวมกับเศษหินวิญญาณจำนวนมากนะครับ 400 เศษ เก็บเอาไว้ซะหินวิญญาณใช้เยอะมากนะครับ อ่ะรวมล่าออกมากับเยลลี่นิดหน่อยนะครับ กลายเป็นขวดขัดของรัก อันนี้สามารถเอาไปขัดของรักได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คืออีกระบบหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาในเกม ตัวขัดของรักเนี่ยไม่แน่อาจจะเข้ามาเร็วก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะครับ มันทำให้ตัวละครทั้งเกมเนี่ยเก่งขึ้นนะ โดยการที่ได้ stat นะครับต่างๆ เพิ่มเติมนั่นเอง ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของจิปาถะและผมขอแวะไปในที่นี่ร้านค้าก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มีโอกาสเข้ามา
당신의 운명이
นะครับในครบรอบ
궁금하 신가요?
1 ปีนี้ก็คือชุด แดงบวกตัวใหม่นะครับซึ่งจะเป็นชุดที่ต้องใช้ไข่แดงนะครับหรือว่าไข่ของโอโรจิเนี่ยในการซื้อเหมือนกับเซตหมีนั่นเองนั่นก็คือเสื้อคาตาทรอฟครับผมเสื้อคาตาทรอฟเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่น่าจะเข้ามาในครบรอบ1ปีนะเสื้อคาตาทรอฟนะครับจะมีเอฟเฟกต์5อย่างโดยจะแสดงผลแตกต่างกันออกไปตามแต่สายอาชีพสายธาตุของตัวละครตัวนั้นนะครับเช่นสายโจมได้ damage critical สายพิสัยไกลได้ damage skill นะครับสายสนับสนุนได้ ต้านสถานะสายสมดุลได้เพิ่มเวลาติดสถานะเป็นต้นครับอันนี้จะเป็นเซตที่สามารถใส่กับทุกตัวละครได้แล้วก็เป็นเซตที่ใส่แค่1ชิ้นแสดงผลได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเล่นเป็นประมาณนี้ครับในอนาคตใส่เป็นเซตหมิง2ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่คาตาทอป1ชิ้นกับอะไรก็ได้อีก2ชิ้นนะครับเป็น1เซตอะไรแบบนี้เป็นต้นครับก็ใครที่เปิดหมิงครบแล้ว การจะทำขัดเซตหมิงเนี่ยก็อาจจะชะลอก่อนนะครับเพื่อรอดูว่าเซตคาตาทรอปจะเข้ามาหรือเปล่าถ้าคาตาทรอปเข้ามาก็ จะได้มีพร้อมได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับขอแวะไปที่ร้านค้าอลิสก่อน
어 머,
ในร้านค้าอลิสเนี่ยจะมีของขายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูเล็กน้อยนะ
아이템 좀 바꾸 셔야겠 다. 잠깐 구 경 좀 하고 가요.
ตรงนี้เป็นในส่วนของหินวิญญาณนะครับที่บอกไปแล้วเนาะแล้วก็ตัวหินวิญญาณเทพเจ้านะครับที่ใช้หินวิญญาณธรรมดาในการ craft ขึ้นมาจะเห็นว่ามันสามารถซื้อได้ 99/99 นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณสามารถ craft ตัวนี้ขึ้นมาได้เยอะเนี่ยคุณจะสามารถปั่นเลเวลของตัวละครระดับเทพเจ้าหรือว่าระดับใหม่ในอนาคตได้เร็วขึ้นนะครับผมต่อมาครับเขาวงกตเขาวงกตจะมีในส่วนของอัญมณีแดงบวกตัวใหม่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเขาวงกตชั้น15นะเพราะฉะนั้นตอนชั้น15มานะครับต้องสะสมแต้มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม แต้ม arena ครับแต้ม arena นี่ค่อนข้างสำคัญครับแต้ม arena มี2แต้มนะมีแต้มที่เป็นตราธรรมดากับแต้มพิเศษนะครับที่ไว้ซื้อประดับผนึกตัวประดับผนึกอันนี้ผมเชียร์ว่าให้สะสมเอาไว้ก่อนณตอนนี้อย่าเพิ่งแลกอะไร เนาะมีเวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับรอดู patch ก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับที่จะมีการเอาประดับผนึกอันใหม่เข้ามาใน patch นี้นะครับประดับผนึกอันใหม่เนี่ยมีอันที่น่าสนใจมากๆหลายชิ้นนะครับเช่นต่างหูคารินที่จะแก้สถานะได้นะครับต่างหูคริสนะครับที่เป็นลด cooldown เพิ่มสถานะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสร้อยคอลูดี้นะครับที่เป็นในส่วนของหลบหลีกแล้วก็ป้องกันนะครับเพิ่มเติมมาทำให้ทีมเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากก็แนะนำว่าเชียร์ให้ดองแต้มตัวนี้เอาไว้ก่อน2สัปดาห์นะครับมาไม่มาไม่รู้ไม่เสียหายอะไรมากนักนะครับเก็บเอาไว้ก่อนเนาะ แต้มกิลครับแต้มกิลจะมีในส่วนของการใช้ตาเกียรติยศนะครับตาสีแดงตรงนี้นะครับใครที่ซื้อทองอยู่นะครับผมเชียร์ว่าให้หยุดก่อนสำหรับตรงนี้นะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของการซื้อเศษประดับผนึกมาในอนาคตยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะนำเข้ามา patch ไหนแต่ว่ามันสามารถซื้อสุ่มเศษได้แล้วก็ซื้อแบบการันตีได้นะครับเลือกได้อย่างเป็นเศษอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงการซื้อใบสุ่มนะครับเครื่องประดับผนึกที่เป็นตัวประดับผนึกเลยตรงนี้เองก็ใช้ตราเกียรติยศหมดเลยนะก็ค่อยๆสะสมได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ ใกล้เข้ามานะครับยังอาจจะยังไม่เข้ามาทันทีแต่ว่าก็ใกล้ๆแล้วในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับ
당신의 운명 이
ตัวละครระดับเทพเจ้า
궁금하신가 요?
อันนี้ยังไม่มาเร็วในการคาดการณ์ของผมน่าจะประมาณเดือน กุมภามีนาปีหน้านะครับหรือว่าอย่างช้าเนี่ยน่าจะเป็นเมษาน่าจะเป็นตัวละครเทพเจ้าตัวแรกมาแล้วนะครับตัวละครเทพเจ้านะครับจะสามารถล็อก rate ได้นะครับก็คือถ้าเราเปิดตู้ S อยู่นะครับแล้วเราเปลี่ยน rate ไปเป็นตู้ไอรีนเนี่ย rate มันจะจำเอาไว้นะครับไม่เป็นไรไม่เสียหายคุณสามารถเปิดตู้ไหนก่อนหลังหรือว่าสลับไปสลับมาก็ได้แล้วแต่โดยที่ rate up หรือว่าแต้มการันตีเนี่ยยังค้างอยู่นะครับเราก็สลับตู้เทพเจ้านะครับจะใช้ ruby ใช้ตั๋วกาชาธรรมดาในการเปิดไม่สามารถใช้ไข่เป็ดได้นะครับ ruby นะครับใช้ทั้งหมดการันตีแบบเกลือสุดๆ 5/5 ไปเลยนะครับใช้ทั้งหมด 77,000 ruby นะครับการันตีก็คือการันตีตู้แดง 5 รอบนะครับการันตีรอบแรกนะครับ141จะมีโอกาสออก S 5% รอบ 2 10% มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเปอร์เซ็นต์การได้ตัวเทพเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่การันตีนะแต่หมายถึงว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะเพิ่ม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 มาเรื่อยๆนะครับโดยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณเกลือเลยเนี่ยเปิด 5 รอบก็คือ 77,000 ruby นะครับการันตีตัวเทพเจ้า 1 ตัวนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของ ruby นะครับก็มาตุนเอาไว้ได้ ยังครับ ruby ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับผม Mastery Mastery ใหม่นะครับเลเวล155 ถึงเลเวล200นะครับซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวกับการ ส่วนต่างของเลเวลนะครับค่อนข้างเยอะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันต่างๆสถานะต่างๆมากมายใช้ทั้งหมด 117,750 ruby นะครับ 117,750 ruby อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ ใกล้จะมาแล้วผมคาดว่าอันนี้นะอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นประมาณมกราคมนะครับเริ่มซีซั่น3นะครับน่าจะเริ่ม เปิดตัวเดลโลนพร้อมกับการเปิด mastery ใหม่คาดว่าจะเป็นในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือในส่วนของอุปกรณ์เทพเจ้าตรงนี้เนี่ยน่าจะมาช้าหน่อยนะครับน่าจะมาต่อจากตัวละครเทพเจ้ามานะครับตรงนี้ ใช้ทรัพยากร เป็นทรัพยากรใหม่นะมันคือหินเทพเจ้าแหละครับมันคือทรัพยากรใหม่แต่ว่ามันหาได้จากการย่อยนะครับทรัพยากรเดิมเช่นเราย่อยนะครับของส่องแสงนะครับที่เป็นรองเท้าเนี่ยนะครับชุดเนี่ยจะได้10หิน โอเคไหมได้10หินนะครับถ้าเราย่อยในส่วนของอาวุธนะครับผม ได้25นะถ้าเราย่อยเครื่องประดับนะครับได้125เครื่องประดับจะเห็นว่าได้เยอะมากแล้วใช้ทีละเท่าไหร่นะครับสำหรับการเลื่อนขั้นเทพเจ้านะครับอุปกรณ์นะครับจะใช้ทั้งหมด200หินเทพเจ้าถ้าเป็นอาวุธนะครับจะใช้500นะครับหินเทพเจ้าซึ่งจะเทียบเท่ากับการย่อยอาวุธแดงเนี่ยนะครับ25อัน นะครับหรือย่อย อุปกรณ์นะครับชุดป้องกันเนี่ยนะครับทั้งหมด100ไม่ใช่ เท่าไหร่นะ50อันใช่ไหม50อันคูณ10เข้าไปได้500อ่ะ50อัน หรือถ้าเราย่อยเครื่องประดับนะครับแดงบวกจะได้อันละ125เราจะย่อยแค่4อันเท่านั้นถ้าใครสามารถฟาร์มเครื่องประดับได้เยอะนะครับคุณจะได้ใช้และเอาไปย่อยทิ้งในอนาคตนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตุนเครื่องประดับเอาไว้ดีๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เหลืออย่างหนึ่งสุดท้ายแถมนะครับก็คือรูนหน้า5รูนหน้า5ก็คือใช้รูนเหมือนเดิมเป็น option PVP ต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากใช้รูนเหมือนหน้า4หน้า3แหละนะครับตรงนี้ก็แต่รูนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ผมเชียร์ให้อัพให้เก็บเอาไว้ทำเครื่องประดับช่องที่4อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนักนะครับโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เป็นระบบคอนเทนต์ที่ต้องใช้ทรัพยากรที่เราควรจะเตรียมตัวเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับซึ่งน่าจะทยอยอัพมาตั้งแต่ patch 1ปีนี้ไปจนถึงในช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับน่าจะเข้ามาหมดแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับส่วนใครอยากจะเติมเงินหาทรัพยากรเพิ่มเติมก็แวะไปใช้บริการในที่ร้าน Elastic Shop นะรับเติมเกม Seven Knights 2 นะครับถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ